ในปัจจุบัน วัตถุมงคลของไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่ชาวพุทธไทยเท่านั้น แต่ยังได้รับความนิยมอย่างสูงจากชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวและนักสะสมในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะชาวจีน ฮ่องกง และสิงคโปร์ ซึ่งการขยายตัวของตลาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่มีปัจจัยหลายประการที่ขับเคลื่อนให้วัตถุมงคลของไทย กลายเป็นที่ต้องการในระดับสากล
Today, Thai amulets are not limited to Thai Buddhists alone. They are also highly popular among foreigners, particularly tourists and collectors from Asia, particularly those from China, Hong Kong, and Singapore. This market expansion is not accidental. Several factors are driving Thai amulets' international popularity.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง montrasaksit วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการพระเครื่องไทย ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่ให้ความศรัทธา แต่พระเครื่องไทยยังเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเราในเอเชีย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดโลกแห่งพุทธศิลป์และความศรัทธาของไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก นอกจากคนไทยแล้ว ยังมีนักสะสมและผู้ศรัทธาจากต่างแดน โดยเฉพาะจากจีน สิงคโปร์ ฮ่องกง และมาเลเซีย ที่หลงไหลและทุ่มเทเงินทอง เพื่อครอบครองพระเครื่องไทยอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ห้า อันดับสุดยอดพระเครื่องที่ชาวต่างชาติตามหามากที่สุด จะมีพระองค์ไหน พระเครื่องระดับตำนานที่มีมูลค่ามหาศาล และพุทธคุณที่เลื่องลือไปไกลถึงอาเซียน ในวิดีโอนี้เรามีคำตอบ เรามาเริ่มต้นที่อันดับที่ ห้า พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศต่อไปนี้ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน ไต้หวัน ฮ่องกง และมาเลเซีย ให้ความเคารพและนิยมเช่าบูชา วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ด้วยเหตุผลหลักๆ ดังนี้ครับ ความเชื่อในพุทธคุณที่สัมผัสได้ ชาวต่างชาติมีความเชื่อว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา มีพุทธคุณที่โดดเด่น และเห็นผลจริงในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเมตตามหานิยม และโชคลาภ ซึ่งตรงกับความต้องการของนักธุรกิจ และผู้ที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
สมญา จี้กงเมืองไทย ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีน ไต้หวัน ฮ่องกง ได้ยกย่องหลวงปู่ศิลาให้เป็นจี้กงเมืองไทย เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง มีญาณหยั่งรู้ และมีอิทธิปาฏิหาริย์ในการช่วยเหลือผู้คนให้สมหวังตามที่ปรารถนา เปรียบได้กับพระอรหันต์จี้กงในความเชื่อของชาวจีน ความนิยมของหลวงปู่ศิลาในต่างประเทศ เติบโตอย่างรวดเร็ว ผ่านการบอกเล่าปากต่อปาก และการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ และประสบการณ์ของผู้ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลของท่าน แพร่หลายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ประเทศมาเลเซียเป็นอีกประเทศที่ให้ความศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา โดยมีสัดส่วนการเช่าหาในตลาดพระเครื่องสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในมือของนักสะสมชาวต่างชาติเหล่านี้ ส่วนวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูง และมีการเช่าบูชาในราคาสูงถึงหลักล้านบาท ได้แก่รุ่นมีดังนี้นะครับ รุ่นเหนือดวงและรุ่นเหนือโลก เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดพระเครื่องของหลวงปู่ศิลา เหรียญพญาพาลีและเหรียญดวงดี เป็นอีกสองรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงเช่นกัน เหรียญรุ่นต่างๆที่มีราคาเช่าหาในตลาดสูง รวมถึงรุ่นพหูรมานและรวยยอดสุด ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ และได้รับความสนใจจากนักสะสมทั้งในและต่างประเทศ
อันดับที่ สี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการอย่างมากจากนักสะสมชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มชาวจีน ทั้งจากจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน และฮ่องกง รวมไปถึงสิงคโปร์และมาเลเซียอีกด้วยนะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะได้รับความนิยมในกลุ่มประเทศเหล่านี้ คือความเชื่อในพุทธคุณที่โดดเด่นด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภ และการทำมาค้าขาย ซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิต และการประกอบธุรกิจของชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวจีนอย่างยิ่งทำให้พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะกลายเป็นวัตถุมงคลอันดับต้นๆ ที่นักธุรกิจ และผู้ที่ต้องการเสริมสิริมงคลด้านนี้ แสวงหามาครอบครองครับ พุทธคุณที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ ชาวต่างชาติที่เข้ามาเช่าบูชาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ เชื่อมั่นในพุทธคุณที่เห็นผลจริง โดยเฉพาะด้าน เมตตามหานิยม และโชคลาภ ซึ่งมีความเชื่อว่าช่วยให้ประสบความสำเร็จในการเจรจาธุรกิจ การค้าขายคล่องตัว และนำพาความมั่งคั่งมาให้ พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะ เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการพระเครื่องสากล มีการเล่นหากันอย่างแพร่หลายในตลาดต่างประเทศ ทำให้มีค่านิยมและมูลค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ที่สนใจเช่าบูชา สำหรับรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในกลุ่มนักสะสมชาวต่างชาติได้แก่ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง พระปิดตาจัมโบ้สอง พระปิดตาเงินล้าน อย่างไรก็ตามข้อมูลไม่มีการระบุถึงจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจน ของผู้เช่าบูชาจากแต่ละประเทศ มีแต่ข้อมูลที่บ่งชี้ว่า กลุ่มนักสะสมชาวจีนกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีกำลังซื้อสูงมากในตลาดพระเครื่องของไทยครับ ผู้ที่บูชาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแล้ว ได้ผลจริงอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งในเรื่องการรอดพ้นจากอันตราย และการได้รับโชคลาภ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ถูกส่งต่อกันไปในกลุ่มนักสะสมชาวต่างชาติ ทำให้เกิดความศรัทธา และต้องการที่จะมีไว้ในครอบครอง อันดับที่สาม พระเครื่องและองค์พระเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นักสะสมชาวต่างชาติที่นิยมเช่าบูชาพระเครื่องหลวงปู่ทวดมากที่สุด จะอยู่ในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มชาวพุทธเชื้อสายจีน ซึ่งได้แก่ มาเลเซียและสิงคโปร์ ในอดีตเป็นตลาดหลักของพระเครื่องหลวงปู่ทวดในกลุ่มชาวต่างชาติ เนื่องจากอยู่ใกล้กับภาคใต้ของไทย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดช้างให้ วัดหลักที่สร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกๆ สำหรับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง ไต้หวัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ กลุ่มนักสะสมและนักลงทุนชาวจีน มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเข้ามามีบทบาทในตลาดพระเครื่องของไทยมากขึ้นอย่างชัดเจน โดยให้ความสนใจในพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และโชคลาภเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากการค้นหาบ่งชี้ว่า พระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่สร้างโดยพระอาจารย์ทิมธรรมทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นผู้สร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกๆ สำหรับพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นที่ได้รับความนิยมในชาวต่างชาติได้แก่ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปีพศ สองพั สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถือเป็นรุ่นในตำนานและเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากเป็นรุ่นแรกที่สร้างขึ้นที่วัดช้างให้ พิมพ์หลังเตารีดใหญ่ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ได้รับความนิยมสูงเช่นกันทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะในมาเลเซียและสิงคโปร์ หลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นอีกรุ่นที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมต่างชาติ อีกรุ่นที่ตลาดต้องการ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลตลาดพระเครื่องหลวงปู่ทวดในต่างประเทศ จะอยู่ในกลุ่มนักสะสมชาวพุทธเชื้อสายจีน ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น มาเลเซียและสิงคโปร์มาอย่างยาวนาน และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของนักลงทุนและนักสะสมชาวจีน จีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง ไต้หวัน ที่เข้ามาในตลาดนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อันดับที่สอง พระชุดเบญจภาคี เช่น พระรอด พระซุ้มกอ พระนางพญา และพระผงสุพรรณ ชาวต่างประเทศนิยมเช่าซื้อมากเช่นกัน นักสะสมชาวจีน รวมถึงจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาเลเซีย และสิงคโปร์ เป็นกลุ่มที่มีความนิยม และมีกำลังซื้อสูงที่สุดในตลาดพระเครื่องไทย สำหรับรายละเอียดของพุทธคุณ และความต้องการในการเช่าบูชาพระเครื่องแต่ละองค์ ในชุดเบญจภาคี มีดังนี้ พระรอด กรุวัดมหาวัน ลำพูน พุทธคุณที่โดดเด่น เน้นด้านแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง ตามชื่อ รอด ชาวต่างชาติที่สนใจ มักต้องการพระรอดเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการปกป้องคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆในชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทาง หรือทำงานที่เสี่ยงอันตราย พระซุ้มกอ กรุวัดพระบรมธาตุ กำแพงเพชร พุทธคุณที่โดดเด่น เน้นด้านโชคลาภ เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย ดังคำกล่าวมาแต่โบราณว่า มีกูแล้วไม่จน เป็นที่นิยมในกลุ่มนักธุรกิจ และผู้ที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย และโภคทรัพย์ เป็นเครื่องรางที่เสริมความเชื่อมั่นด้านการเงิน และความสำเร็จ พระนางพญา กรุวัดนางพญา พิษณุโลก พุทธคุณที่โดดเด่น เน้นด้านเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์บารมี และความน่าเกรงขามดุจราชินี ผู้ที่ต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นผู้นำ หรือผู้ที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนจำนวนมาก มักจะเช่าบูชาพระนางพญา เพื่อเสริมบารมี และสร้างความน่าเชื่อถือ
พระผงสุพรรณ กรุวดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี พุทธคุณที่โดดเด่น เน้นด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และเสริมอำนาจบารมี ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่ต้องการความมั่นคงในอำนาจและตำแหน่ง หรือผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในชีวิต เชื่อว่าช่วยให้ประสบชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง มุมมองอื่นๆของชาวต่างชาติที่ได้รับความต้องการของตลาด เป็นเครื่องประดับและแฟชั่น โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ในจีน การแขวนพระเครื่องอาจมองเป็นเครื่องประดับที่สวยงามและเป็นที่นิยมตามกระแส เป็นพระเครื่องหายากและมีราคาสูงอย่างเบญจภาคี ถูกมองเป็นการลงทุนประเภทหนึ่ง ที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ มีคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์ พระเครื่องเก่าแก่เหล่านี้ ถูกมองเป็นงานศิลปะที่มีความงดงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการสะสมพระเครื่องของชาวต่างชาติ และชาวไทยเรานะครับ อันดับที่ชาวต่างชาติต้องการอันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆัง และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม จากข้อมูลและข่าวสารในวงการพระเครื่อง พบว่าชาวต่างชาติที่นิยมเช่าพระเครื่องเหล่านี้ ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มประเทศในแถบเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวจีน มาเลเซีย และสิงคโปร์ พระเครื่องชุดเบญจภาคี โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆัง และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ชาวจีน ทั้งในจีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง และไต้หวัน และกลุ่มคนเชื้อสายจีนในประเทศต่างๆ เนื่องจากมองว่าเป็นพุทธคุณชั้นสูงที่ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ และการค้าขาย นอกจากนี้ มูลค่าที่สูงของพระเครื่องเหล่านี้ ยังทำให้กลายเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนที่น่าสนใจ ในสายตานักสะสมต่างชาติอีกด้วย ชาวจีนโดยเฉพาะนักธุรกิจ และผู้ที่ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เชื่อว่าพระสมเด็จเป็นพระแห่งความสำเร็จ ซึ่งสามารถช่วยให้กิจการรุ่งเรือง และพบกับปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ พุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าพระสมเด็จมีพุทธคุณที่ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งเรื่องโชคลาภ ความร่ำรวย ค้าขายกำไรงาม แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และเสริมบารมี นอกจากความเชื่อทางจิตใจแล้ว ยังมองว่าเป็นของสะสมที่มีมูลค่าสูง และยังใช้เป็นเครื่องประดับที่สื่อถึงรสนิยมและความมั่งคั่ง ชาวมาเลเซียและสิงคโปร์มีความเชื่อที่ผูกโยงกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์ผู้ปลุกเสก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จโต ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ พุทธคุณคุ้มครองและเป็นสิริมงคล มีความเชื่อว่าพระสมเด็จช่วยคุ้มครองจากภยันตราย และนำมาซึ่งสิริมงคลในชีวิต เป็นที่พึ่งทางใจ การบูชาพระสมเด็จถือเป็นหนทางหนึ่งในการแสวงหาความสงบและกำลังใจ เพื่อให้ชีวิตราบรื่นและมีพลังงานที่ดีขึ้น ชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์จำนวนไม่น้อย มองว่าพระเครื่องโบราณเหล่านี้มีคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์สูง ทำให้เป็นของสะสมและสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับท่าน
และนี่คือบทสรุป ห้า อันดับพระเครื่องที่ชาวต่างชาติให้ความนิยมมากที่สุดนะครับ เราหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงความน่าสนใจ และมูลค่าของพระเครื่องไทยในตลาดสากลได้ดียิ่งขึ้น หากท่านมีคำแนะนำหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใดๆ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรา ช่อง montrasaksit
พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระชุดเบญจภาคี พระเครื่องพระเหรียญหลวงปู่ทวด พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี แล้วก็พระเครื่องและวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ พระเครื่องเหล่านี้ได้รับความนิยมมากเพราะว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็มีความเชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูงครับ คนต่างชาติบางคนก็สนใจในความสวยงามของพระเครื่องด้วยครับ
นี่คือบทสรุปพระเครื่องที่ชาวต่างชาติให้ความนิยมมากที่สุด ห้า อันดับครับ ข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้เข้าใจความน่าสนใจ และมูลค่าของพระเครื่องไทยในตลาดสากลได้ดีขึ้นครับ ถ้ามีคำแนะนำหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง montrasaksit ครับ
ช่อง montrasaksit นำเสนอเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้น เราได้รวบรวมมาจากนิตยสารเกี่ยวกับพระเครื่องและจาก Google เพื่อเป็นการศึกษาที่เราได้นำเสนอรุ่นองค์นั้นๆ การนำเสนอนี้มิได้เป็นการแต่งตำราขึ้นมาใหม่ หรือยกประเด็นขึ้นมา เพื่อชี้ชวนให้แสวงหามาโดยหวังผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ อันดับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามตลาดณปัจจุบัน หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
เหรียญรุ่นพหูรมานนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีความหมายดีและมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ การสร้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารและช่วยเหลือครอบครัว ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ และการปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ยิ่งเพิ่มความขลังให้กับเหรียญรุ่นนี้ด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ได้รับความสนใจอย่างมากครับ
การที่ชาวต่างชาติให้ความนิยมในวัตถุมงคลของไทยนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการบอกเล่าประสบการณ์ และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับผู้ครอบครอง ทำให้เกิดความศรัทธาและต้องการที่จะมีไว้ในครอบครอง เพื่อเป็นความสิริมงคลครับ
The channel Mantra Pravari mentions presents stories only as stories, collected from magazines about amulets and from Google for the study of those models. This story is a newly created story, or a topic raised to attract people to find them with the intention of benefiting from this. This is only the beginning, according to the current market. If there are any mistakes in the information, we apologize in advance.